สวัสดีค่ะ หลังจากที่ทางบริษัทไทยเยอรมันอินเตอร์เซอร์วิสนะคะ ได้มีการจัดประกวดสโลแกนนะคะ เพื่อชิงรางวัลจากทางบริษัทนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สาม รางวัลด้วยกันนะคะ ซึ่งรางวัลแรก รางวัลแรกก็คือติดตั้งแก๊สฟรีนะคะ แล้วก็รางวัลที่สองเป็นรางวัล iPad สอง แล้วก็รางวัลที่สามก็คือรางวัลปลอบใจก็คือ iPad สอง เช่นกันสำหรับ สอง รางวัลแรกเนี่ยเราได้ประกาศไปแล้วนะคะ ทาง facebook dot com slash lovato thai นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาทำการจับฉลากผู้โชคดีในรางวัลที่สามนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลปลอบใจให้ทุกท่านนะคะ ที่ได้ส่งสโลแกนเข้ามาประกวดกับทางบริษัทนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณเอนริโกนะคะ ซึ่งเป็น technician จากทาง Lovato อิตาลีเลยนะคะ มาเป็นผู้จับฉลากผู้โชคดีในวันนี้นะคะ ค่ะ มาลุ้นกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาพบกับคุณเอนริโกเลยนะคะ ผู้ที่จะเป็นคนจับฉลากมอบรางวัลให้ผู้โชคดีวันนี้นะคะ เชิญเลยค่ะ Please pick one โอเค
Okay. I will check.
ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะโอเคค่ะ ค่ะสำหรับรายชื่อผู้โชคดีนะคะ จะประกาศอย่างเป็นทางการใน ดับเบิลยู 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 ดอท Lovato Thai ดอท คอม นะคะ แล้วก็ขอขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ แล้วก็คนไหนที่ยังไม่ได้รับรางวัลก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ติดตามครั้งต่อไปเดี๋ยวเรามีรางวัลเพิ่มนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
Bye bye. See you next time.
<laughs>